ว้าวที่นี่ใหญ่มากเลย แล้วที่นี่คือที่ทำงานของผมเหรอครับ
อืมใช่ก่อนอื่นฉันอยากให้เธอจัดการกับสินค้าจากนั้นก็เอาไปวางไว้ตามชั้น
อืม อืม โอ้
กล่องที่เสียหายให้วางแยกเอาไว้นะ ระวังพวกสินค้าที่มีเครื่องหมายระวังของแตกด้วยเข้าใจไหม
เออเออเข้าใจครับเข้าใจ เฮ้ย โอ้ไอ้ยายโว้ยโอ้เจ้า
อืม
โอ้หัว เออเออเจ้าก็เอ้ย
อืม
เออเจ้ยฮะ
อืม
โอ้ย อืมเออเออเออโอ้ยโธ่
เออ
เงือคืออันนี้
ลิฟตี้
เออ เออ
กล่องนั้นมีเครื่องหมายระวังของแตก
โอ้ยเออ
ฉันบอกแล้วว่าให้ระวังสินค้าประเภทนั้นให้ดีไง
คือเออ ได้ครับเทอรี่ผมขอโทษ
อืม อืม ดูเหมือนว่าลิฟตี้จะลำบากซะแล้ว
โอ้เนี่ยเฮ้ยเอ้ยนี่ ในที่สุดก็เสร็จโอ้ฮะพลังงานไฟฟ้าของฉันจะหมดแล้วไม่เข้าท่าแล้วเนี่ย ฉันยังมีสินค้าอีกหลายกล่องต้องจัดการโอ้ย
ลิฟตี้
อะ ฮะ
ลิฟตี้
เออ นั่นคุณเบลเหรอ
ลิฟตี้เธออยู่ไหนจ๊ะ
เฮ้ยเธอกำลังจะไล่ฉันออก
เขาออกไปแล้วเหรอ
ไม่นะเออเออไม่ไม่เออจะไม่นะโอ้ยโอ้ได้โอ้โอ้ย
ระบบความปลอดภัยทำงาน
เรียบร้อย
คุณเบลโอ้ช่วยด้วยเฮ้ยเอาแล้วฉันจะออกไปได้ยังไง โอ้ย
โอ้อืมอ๋อนี่โกดังไปแล้วเหรอเนี่ยเขายอมแพ้กลับบ้านไปแล้วเหรอ
ช่วยด้วย
อ๋อ ลิฟตี้ นายอยู่ในนั้นเหรอ
ครับช่วยด้วยเทอรี่
ย่าย่า
เฮอรี่
เฮ้ย โอ้โอ้โพลี่มีเรื่องเกิดขึ้นกับลิฟตี้และถ้าจะไม่ดีด้วยเขาถูกขังอยู่ในโกดังและเขาก็ไม่ตอบตอนที่ฉันเรียกด้วย
ไม่ต้องห่วงนะเทอรี่ลิฟตี้จะไม่เป็นไรแอมเบอร์ช่วยปิดระบบความปลอดภัยให้หน่อยได้ไหม
จะลองดู เรียบร้อยพอลี่
ดีเข้าไปข้างในกัน
ได้
ข้างล่างนั่นแต่ลิฟตี้ไม่ขยับเลยอะ
เร่งมือกันเถอะ
อืม
ลิฟตี้
ลิฟตี้ฟื้นสิ เธอฟื้นแล้วไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยพวกคุณทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยอ่ะ เออผมหมดสติในโกดังนี่เองเข้าใจแล้ว
ใช่แล้วเทอรี่เป็นห่วงนายมากเลยอ่ะ
ฉันเสียใจนะลิฟตี้ฉันรู้ว่าอุบัติเหตุแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าฉันไม่ใช้งานนายหนักเกินไป
ไม่หรอกครับของแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าผมทำงานไม่ดีอะรู้ไหมคุณพูดถูก ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่างานนี้ไม่เหมาะกับผมเลย
แต่ไม่จริงเลยนะลิฟตี้เออคือ ฉันหมายถึง
นายมีแขนที่ทรงพลังที่สุดเลยนะ
ใช่แล้วและเพราะแขนที่ทรงพลังของนายนายสามารถทำงานยกของและเคลื่อนย้ายสินค้าได้สุดยอด
ใช่
ดังนั้นสู้ๆนะ
ขอบคุณมากเลยครับ งั้นจะไปหาเพื่อนใหม่ได้ที่ไหนอ่ะ ฮะฮะอ่ะเพื่อนฉันต้องไปหา เฮ้ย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 จะทำแบบนี้กับฉันใช่ไหมเนี่ย
เอา
เฮ้ย แต่ทำไมพวกเขาถึงทะเลาะกันฉันไม่อยากมีเพื่อนที่ชอบทะเลาะหรอก
โอ้รีบหนีกันเถอะ
หยุดนะหยุดนะหยุดเลย
เข้าไปข้างในกันเร็วเร็ว
ฉันจะต้องจัดการพวกนายให้ได้จะไปอุ้ยอุ้ยถ้านายไม่ออกมาตอนนี้ที่นี่จะต้องพังพินาศ
ฉันไม่คิดว่าฉันอยากได้เพื่อนที่น่ากลัวเลย
ออกมานะ
จับฉันไม่ได้หรอก
หมดเวลาแล้ว นี่มันไม่สนุกเลยฉันเบื่อที่ต้องเป็นผู้ร้ายแล้วนะจะบอกให้
แม็กซ์ นายจะทำให้ทุกอย่างมันพังหมดนะ พวกนายก็รู้ดีนี่นะ
เราขอโทษครับ
แม็กซ์ฉันอยากให้นายไปทำธุระที่ท่าเรือให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ยโธ่เอ้ยฉันยังหาเพื่อนไม่ได้เลยสักคน
ช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแบบน่ากลัวแล้วไม่เอา
เอาเอาเฮ้ยกลับมาก่อนดิฉันต้องการให้นายช่วย
ไม่ คุณตัวใหญ่น่ากลัวจะตายไป
เฮ้ยฉันไม่น่ากลัวหรอกนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณไล่ล่าพวกนั้นแถมบอกจะจัดการพวกเขาด้วยนี่
อ๋อคือจริงๆแล้วฉันก็แค่เล่นกับเพื่อนๆน่ะนะพวกเขาคิดว่าฉันเป็นตัวร้ายใจดี
ตัวร้ายใจดีอย่างนั้นเหรอฮะ เฮ้ยไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร
แม็กซ์คือชื่อของฉันแล้ว
เออผมชื่อลิฟตี้แล้วเออคุณไปติดอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
คือแบบเรื่องมันยาวนะเพื่อนมันก็เริ่มจากเช้าวันนี้ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ท่าเรือฉันเห็นก้อนหินหน้าตาตลกตลกอยู่ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ฉันนึกถึงเกมที่เล่นกับเพื่อนๆเมื่อตอนบ่ายและฉันก็อยากจะรู้ว่าจะพอดีกับมันได้ไหม แล้วฉันก็รู้ว่าฉันเป็นไปไม่ได้
ผมคิดว่าคุณเป็นคนตลกนะครับ
<laughs> เอองั้นเหรอดีจังดีใจที่ได้รู้จักนายนะเออแต่ว่าตอนเนี้ยนายต้องช่วยฉันออกไปก่อนสิ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาคุณออกจากตรงนั้นเอง
โอ้
เฮ้ยเยอะเยอะจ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 ะ
ไหวไหม
ทำไมเจ้านี่ไม่ขยับเลย
โอ้สหายลิฟตี้ขอโทษนะแต่ว่าช่วยโทรแจ้งทีมกู้ภัยให้หน่อยได้ไหม
ครับทีมกู้ภัยทำไมผมไม่แจ้งพวกเขาเล่าโอ้ยคุณอย่าเพิ่งไปไหนนะผมจะไปโทรก่อนแล้วจะกลับมาช่วยนะครับ
ย่า
เฮลี่
ทุกคนเร็วเข้า
แม็กซ์ไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไร ฉันอาจจะติดเล็กน้อย
ไม่ต้องกังวลนะคุณต้องไม่เป็นไรลิฟตี้ช่วยไปรอทางด้านโน้นได้ไหม
ครับเอ้ย
รอยมาช่วยกันยกหินตามแนวนอนแอมเบอร์และเฮลี่ลองเคลื่อนอีกด้านหนึ่งดู
ได้เลย
ทุกคนพร้อมนะ เอาละมาลองกัน หนึ่ง สอง ดึงเลยพวก
แข็งใจอีกนิดนึงนะ
ได้เลย
เคลลี่คราวนี้ดึงแรงๆเลยจะลองดูและหนึ่งสองสองดึง
จะออกมาเลย
ตกลง
สุดยอดไปเลย อะไรนะบรูนี่จะต้องอยู่กับเราไปอีกสักพักเหรอบ
รูเนอร์จะได้เลิกงานช้าหน่อยอ่ะบรูนี่นายรอพี่ชายอีกสักพักจะได้มะ
ได้ฉันชอบเล่นที่นี่อะ
บรูนี่นายคงสนุกมากเลยสินะ
พวกเธอสนุกกันใช่ไหม
ครับ เราให้เขาทำตามใจเป็นล้านครั้งแล้วล่ะ
ฟังดูน่ารักดีนะที่ทำตัวดีกับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเจอเนอะ
ฮะเหมือนพวกเธอจะมีเครื่องเล่นใหม่นะ
หมายถึงแทรมโบรีเหรอคุณปู่ให้เป็นของขวัญเมื่อสองสามวันก่อน
ความจริงเธอไม่ยอมให้คนอื่นเล่นเลยล่ะครับ
ก็เพราะว่าฉันสัญญากับคุณปู่ไว้ว่าฉันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยเก่งมากเธอต้องระวังมากๆเวลาเล่นแทรมโพลีนนะ
ถูกต้องเอาละพวกเราต้องไปแล้วเล่นด้วยกันดีๆนะเด็กๆ
ได้
ลงครับ
ได้ครับ
ได้ครับไว้เจอกันนะ ฉันอยากเล่นอันนั้นน่ะ
ไม่ได้
บลูนี่เธอไม่ได้ฟังที่เราพูดกันเหรอเราเล่นไม่ได้นะ
แล้วไงอ่ะก็ฉันจะเล่นอันเนี้ย
นี่ก็บอกว่าไม่ได้
ถอยไปเลยนะ ว้าวฮะ
ลง
ลงมาบลู
ลงมาบลูนี่อะไรเล่าเนี่ยสนุกจะตายอ่ะ
เจ้าตัวปัญหา ก็ได้ฉันจะไม่สนใจเขาแล้ว
ใช่เลย
เออพวกนายอย่าทำแบบนี้
มาฮะฉันเก่งมากเลยอะฮะ มองเห็นวินฮิลด้วยล่ะโอ้ฉันเห็นท่าเรือด้วยนะวู้วู้สนุกจริงๆ
อย่าไปมองเขาเลยทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนดีกว่า
เออถ้าเขาตกลงมาจะทำยังไงล่ะ
โอ้ยก็บอกว่าให้ดูฉันไงฉันกระโดดได้สูงมากเลยนะดูสิแล้วเข้าว้าว้าวว้าว อ๋อช่วยฉันด้วย
อ๋
เขาล้อเล่นหรือเปล่าห้ามหันไปนะ
ช่วยด้วย
ว่าไงสนุกกันไหม
บรูโน่
บรูนี่
ตาเอ้ยอะไรอะบรูนี่บรูนี่
บรูนี่ช่วยฉันด้วยช่วยที
โอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย
เคลลี่ไปเลย
รับทราบ โอ้ใจเย็นๆเราจะพาเธอออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ไม่ไม่ผมกลัว
บรูเนอร์ปล่อยให้เป็นหน้าที่เราพาพวกเด็กๆไปที่ปลอดภัยก่อน
ได้เลยไปกันเด็กๆ
โพลี่เพราะแทรมโพลีนเลยไม่มีพื้นที่พอสำหรับกางอุปกรณ์
ฉันก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน มีพื้นที่ไม่พอให้กางบันไดขึ้นต้นไม้ได้
งั้นมานี่แอมเบอร์เราต้องเคลื่อนย้ายสิ่งนี้รอยนายไปช่วยบรูนี่นะ
รับทราบ
เสร็จแล้วโพลี่
เก่งมาก
ผมกลัวผมกลัว
เฮ้ยใจเย็นๆก่อนบรูนี่อย่าทำแบบนี้สิเฮ้ยเร็วเข้าทุกคนเราใกล้เสร็จแล้ว รอยเอาเลย
รับทราบ ยืดออก
เฮลลี่ทนไว้นะ
ตกลง
เออไม่เอาผมไม่ไป
นายจะไม่เป็นไรเชื่อเราเถอะ
เอาเลยเฮลลี่
ได้แล้วพาเขาลงไปเลย เฮ้ย แบบนั้นแหละบรูนี่
เอ้ยปลอดภัยแล้ว
เราห้ามเขาไม่ให้เล่นแทรมโพลีนไม่ได้
ขอโทษครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันว่าที่ผิดคือบรูนี่นะโอ้ยทำไมนายเอาแต่สร้างปัญหาให้คนอื่นเขาอยู่เรื่อยเลยนะเนี่ย
ผมขอโทษจริงๆนะ
บรูเนอร์บรูนี่สำนึกผิดแล้วนะอย่าดุเขาเลยนะ
ที่จริงพวกเราเองก็ผิดเหมือนกันขอโทษนะบรูนี่
ฉันขอโทษจริงๆฉันสัญญาว่าครั้งหน้าฉันจะไม่ทำตามใจตัวเองอีกแล้ว
ดีมากบรูนี่เมื่อเธอเล่นกับเพื่อนจำไว้ว่าต้องมีความอดทนและมีน้ำใจนะ
บางครั้งก็ต้องจำใจเล่นเกมที่ไม่สนุกเลย
ใช่แล้วครั้งหน้าเมื่อนายมาเล่นด้วยกันคงราบรื่นกว่านี้นะ
ใช่ เฮ้ยบรูเนอร์ฉันมาเล่นกับพวกเขาอีกได้ไหม
ฉันว่าคำถามนี้ถามกับเพื่อนนายดีกว่าแล้วพวกเธอว่ายังไง
ได้สิ
ขอบใจนะดีจังเลยครั้งหน้าฉันจะให้ของเล่นพวกนาย
จริงเหรอ
ก็จริงนะสิ
เออบรูนี่แน่ใจนะลูกบอลสีทองที่ฉันให้นายก็ด้วยเหรอ
เออเออก็แบบว่าจะให้ยืมเล่นสักนิดก่อนได้นะ
สมกับเป็นบรูนี่จริงๆ
เออใช่ หวัดดีจ้าแฝดส
สวัสดีซีซี
หวัดดีคุณเบลอรุณสวัสดิ์นะ
หวัดดีซีซี
ไงซีซี
ไงจ้าฉันบังเอิญเจอแคมป์เราเลยมาด้วยกันนะ
เซอร์ไพรส์สวัสดีทุกคนสบายดีไหมอรุณสวัสดิ์คุณเบล
แคมป์ยินดีต้อนรับแปลกจังเลยแน่ใจหรือว่ามีแค่สิบ
ใช่มีแค่สิบแน่นอน
โอ้ฉันมาที่นี่บ่อยไปหรือเปล่าเนี่ยดูไม่ค่อยอยากจะต้อนรับกันเลยนะ
แคมป์หมายความว่ายังไง
เรานึกว่านายจะมาถึงพรุ่งนี้ซะอีก
ตอนแรกผมตั้งใจว่าอย่างนั้นแต่ตัดสินใจมาเดี๋ยวนี้เลยนึกว่าจะเจอเพื่อนๆมาต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งซะอีกนะเนี่ย
อ๋อคุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ดีแล้วล่ะทุกคนน่าจะถามพวกเธอว่ารู้ไหมว่าฉันมาถึงหรือยังให้บอกพวกเขาไปว่าฉันยังไม่มาต้องเก็บความลับเรื่องที่ฉันมาถึงแล้วนะเข้าใจไหม
แต่ถ้าเราไปบอกพวกเขาแบบนั้นพวกเขาก็จะห่วงคุณนะสิแคม
ฉันก็รู้ก็นั่นแหละที่ต้องการล่ะนะเมื่อทุกคนกังวลและตื่นเต้นกันแล้วฉันก็จะปรากฏตัวพร้อมกับของขวัญมากมายแบบนี้กันล่ะตาดา
ว้าว
แต่ประเด็นก็คือถ้าไม่มีใครกังวลหรือว่าวางแผนต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นั่นคงหมายถึงชาวบรูมสทาวน์ไม่อยากให้ฉันมาเยี่ยมอีกแล้วฉันจะลืมเรื่องที่ทำให้ที่นี่เป็นที่พักใจและจะไม่มาเยือนที่นี่อีกเลยขอบอกเลยนะ
แคมทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ทีนี้พวกนายช่วยทำตามที่ฉันขอร้องฉันแค่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสนใจฉันมากแค่ไหนนะช่วยฉันหน่อยได้ไหม
อืมก็ได้
เฮ้ยฉันเชื่อใจพวกนายฉันจะไปหุบเขานกอินทรียังไม่อยากให้ใครเห็นน่ะนะงั้นก็พรุ่งนี้เจอกันละกันนะเอาเป็นว่าฉันไม่เคยมาที่นี่นะอย่าลืม บางครั้งแคมก็ทำตัวแปลกๆเหมือนกัน
แต่นั่นก็เป็นเสน่ห์ของเขาเนาะ
นี่ เอาละด้วยแรงบันดาลใจจากวิวแบบนี้ฉันอยากสำรวจที่นี่ทั้งคืน แต่แผนการที่จะทำในวันพรุ่งนี้ฉันควรจะนอนพักแหมวันนี้เหนื่อยเหลือเกินนะพักก่อนดีกว่า ฉันน่าจะหลับเลยดีเนาะ พวกเขาจะดีใจไหมถ้าเจอฉัน อ้าวแหมหลับสบายดีจังเลย เอ้ยใช่เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หินนกอินทรีหายไปไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย
ทุกคนเรามีปัญหาแล้ว
มีอะไรเฮลลี่
ผมคิดว่ามีเรื่องเกิดขึ้นกับแคมป์นะ คุณแมวบอกว่าแคมป์มาถึงตั้งแต่เมื่อวานและไปตั้งแคมป์บนหุบเขานกอินทรีนะมันเรื่องอะไรกันเราต้องรีบไปตามหาแคมป์อาจเป็นไปได้ว่าเขาเดือดร้อนอยู่นะ
เอาล่ะเฮลลี่รีบไปที่หุบเขานกอินทรีให้เร็วที่สุดเราจะตามไป
รับทราบ
ช่วยแคมป์ทีโอ้ย ใครก็ได้หยุดตรงนี้ทีได้ไหมเนี่ยตัว โอ้ยใครช่วยด้วยที
เฮลลี่ถึงก้นหุบเขานกอินทรีแล้วแคมป์ใกล้ลงมาหรือยัง
แคมป์มุ่งหน้าไปทางพวกคุณแล้ว
ได้เตรียมตัวให้พร้อม
โอ้โห
เอาเลย
โอ้ย ช่วยด้วย
แอมเบอร์
เออโอ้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 เฮ้ย เฮ้ยไม่นะเฮ้ยเฮ้ย
แคม
คุณเป็นไรไหม
ไม่ฉันไม่เป็นอะไรเอ้ย
ว้าวแบบนั้นต้องเจ็บมากแน่
คุณโอเคไหมแคม
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะเออได้ฟังนะฉันขอโทษนะขอโทษจริงๆนะทุกคนแผนของฉันมันช่างไม่เข้าท่าเอาซะเลย
คุณทำเกินไปที่พยายามทดสอบมิตรภาพของพวกเราเน่ะ
อืมใช่เราเป็นห่วงคุณมากเลยนะแคม
ผมรู้สึกแย่กว่าการเสียล้อไปทั้งหมดอีก
แต่ว่าตอนนี้ฉันมั่นใจเรื่องมิตรภาพของเราแล้วฉันพอใจมากเลยนะทุกคน
แต่แคมมิตรภาพที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องทดสอบแล้วนะ
แล้วก็อีกอย่างคุณเดินทางทั้งที่บาดเจ็บไหวเหรอเนี่ย
เอองั้นผมคงต้องพักอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะคุณควรพักอย่างน้อยหนึ่งเดือนหรือว่านานกว่านั้น
โอ้เดือนเดือน
โอ้